สวัสดีครับ มื้อนี้ลุงจักพาย่าวสิพาพี่น้องมาใส่มองนะครับ น้ำหลายพี่น้อง น้ำท่วมท่งนะครับ นี่ ตอนนี้เฮาก็เดี๋ยวสิพาไปใส่มอง ไปลุ้นกันเบิ่งนะครับ ว่าสิหมานบ่หมานจั่งใด <laughs> ตอนนี้เฮาก็ได้ขี่จักรยานมาพี่น้อง ไปชมกันเลย นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้แม่บ้านเพิ่นก็ได้ลงน้ำเรียบร้อย <laughs> ไปใส่มองพี่น้อง นี่เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ สิหมานบ่หมานมื้อนี้ พุ้นน้ำท่วมคันนาพี่น้อง โอ้ย คักคักคักปีนี้ น้ำท่วมคันนา เฮากะหามองมาใส่พี่น้อง นี่หาอยู่หากิน พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับ <laughs> ฮะ โอ้โห อ่ะ นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ลงดางมาได้หลายเติบแล้วนะครับ มื้อนี้ใส่อยู่แจคันแทนี่ล่ะครับ น้ำท่วมท่งพี่น้อง พุ้นล้นคันนาหมด เฮาก็มาหาอยู่หากินนะครับ มื้อนี้ นำท่งนำท่าพี่น้อง อยู่ท่งอยู่ท่า อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านี่ล่ะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เพิ่นก็ได้ใส่มองไว้พี่น้องนี่ เดี๋ยวเฮาจั่งมาลุ้นเบิ่งนะครับ ว่าสิหมานบ่หมานจั่งใด เอาเนี่ยไม้ เอาไม้ปัก ปักไว้ นี่พี่น้อง ขึงมองมานะครับ แล้วก็ปักไว้ มื้อนี้ได้มาสองหลังพี่น้อง เดี๋ยวเฮาใส่หม่องนี้แล้วนะครับ ก็สิไปใส่อีกปากหนึ่งนะครับ ปากหนึ่งอีกคันแทหนึ่งพี่น้อง นี่อยู่ใกล้ๆกันนี่ละ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นเบิ่งนะครับ ปลาสิหลายอยู่ครับปีนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี่มาใส่ดางพี่น้อง มาใส่ดาง โอ้ย ลงตงได้บักอย่างหลายนะครับ ที่ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปที่แล้วนี่ครับ อ่ะ แล้วแล้วบัดนี้ เดี๋ยวไปทางพุ้น เลียบตีนไว้ดีๆครับ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้น้ำเพิ่นกะพุ้นนะครับ โตนคันแทสุดไปหมดแล้วพี่น้อง นี่เฮากะใส่แล้วแล้วนะครับ ปากหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ปากที่สองก็กำลังเริ่มลงไปนะครับ <laughs> พุ้นล่ะครับ เฮาก็สิใส่เลาะๆคันแทนาไปพุ้นล่ะครับ เพราะว่าปลาเพิ่นก็สิแล่นอยู่นำหมู่นี้ล่ะครับ แล่นขวมคันแทไปมาหม่องนี้ล่ะครับ น้ำล้นนะครับพี่น้อง สิหลายบ่หลายก็เดี๋ยวจั่งมาลุ้นเบิ่งกันนะครับ แต่ว่าในตอนเฮาใส่อยู่นี่นี่ โอ้ เพิ่นแล่นสวนซานอยู่เด้พี่น้อง ในป่าเขานี่ <laughs> เห็นเพิ่นแล่นหลายอยู่ครับ นี่ครับ เฮาก็สิใส่ยาวไปพุ้นนะครับ ตอนนี้ก็มีแม่บ้านนะครับ เพิ่นกำลังใส่ <laughs> คักขนาดพี่น้อง มันคัก <laughs> นี่แหละครับ วิถีบ้านๆพี่น้อง ฝนตกมากอะได้กินปลา ได้กินปลานะครับ ปลาลงตงใส่ตงก็ไปตากแห้งไว้พี่น้อง ได้หลายอยู่ครับ แต่มื้อนี้สิมาใส่มองนะครับ พาพี่น้องมาใส่มอง นี่ใกล้แล้วแล้ว เดี๋ยวใส่แล้วแล้วอีกจักหน่อยนะครับ เฮาก็สิมายามพี่น้อง นี่ก็เป็นอันเรียบร้อย พุ้นละครับ สุดไปพุ้นละ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ใส่ได้ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเฮาก็มายามเบิ่งนะครับ ว่าสิหมานบ่ แต่ว่าพุ้นนะครับ เพิ่นดิ้นอยู่เลยเด้พุ้น <laughs> มีลุ้นครับพี่น้อง มีลุ้นงานนี้นะครับ เป็นจั่งใด <laughs> พุ้น ทางพุ้นน่ะมันดิ้นอยู่ เห็นมันดิ้นอยู่ นี่ เอากระตองบ่ นี่แนวใส่ โอ้ นี่พี่น้อง พี่น้อง หมาน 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 เห็นแล้วครับนี่ <laughs> เอาปลด ปลด นี่ เอาแนวใส่ <laughs> นี่พี่น้อง ได้ลุ้นครับ ได้ลุ้น มื้อนี้นะครับ มันหมานพี่น้อง มันหมาน นี่แหละครับ ใส่มองพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้ โอ้ย บ่เห็นมาโดนแล้วนะครับ น้ำท่วมท่งพี่น้องนี่ เฮาก็หามองหาข่ายมาใส่นำคันแทนาพี่น้อง นำแจนา ปลาเพิ่นก็มานำน้ำนะครับ นี่ <laughs> มีน้ำอยู่หม่องใด ปลาเพิ่นก็มานำน้ำล่ะครับ คือจั่งเขาว่าในน้ำมีปลา ในนามีข้าวพี่น้อง นี่แม่นอีหลีเด้อครับ นี่ครับพื้นที่แถวๆ นี้นะครับ โอ้ย ในรอบ 20 กว่าปีพี่น้อง เพิ่งเคยพ้อนี่ละ นี่มันหมาน <laughs> ปลดดีๆ เด้อ มันตำมือเด้อ นี่ครับพี่น้อง วิถีบ้านๆ นะครับ บ่อึดบ่อยากว่าแต่มันพี่น้อง เอ้ย นั่นๆๆ <laughs> พุ้นครับ ดิ้นแดวๆ อยู่หลายครับพี่น้อง ได้หลายอยู่ เอายามไปเรื่อยๆ เฮามื้อนี้ <laughs> นี่ครับพุ้นละ ใส่ไว้จนสุดพุ้นละครับมื้อนี้ อีกปากหนึ่งอยู่ทางพุ้นพี่น้อง เดี๋ยวเฮายามหม่องนี้แล้ว แล้วก็จั่งเก็บนะครับ ก็เก็บเลยนะครับ เพราะว่าค่ำแล้วพี่น้อง ใกล้สิค่ำแล้ว <laughs> นี่แหละครับ หาอยู่หากินคราวเดียวพี่น้องนี่ มาใส่คราวเดียว แสดงว่าปลาเพิ่นก็แล่นอยู่ครับ ช่วงนี้เพิ่นตื่นน้ำใหม่พี่น้อง ปลาตื่นน้ำนะครับ เพิ่งเห็นนี่แหละครับ นี่ 20 กว่าปี ในรอบ 20 กว่าปี <coughs> หมานพี่น้อง หมานมื้อนี้ <laughs> ใส่ยกโชว์เบิ่ง พุ้นพี่น้อง ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง โตกำลังพอดีเลยครับ อันนี้มองเฮากะ 3 เซนพี่น้อง เฮาซื้อมอง 3 เซนมาใส่ เพราะว่าปลาเพิ่นยังน้อยอยู่นะครับ กำลังพอดีพี่น้อง นี่ <laughs> ยามไปเรื่อยๆ คัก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 พี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินครับมื้อนี้ มันหมานนะครับ นี่พี่น้อง หลังจากเฮายามหม่องนี้แล้วนะครับ กะสิพาไปเก็บกู้ในท่งพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้เฮาก็มาอีกหม่องหนึ่งพี่น้อง เป็นคันแทนาใกล้ๆ กันนี่ละ แต่ว่าปากนี่เดี๋ยวเฮาก็สิเก็บกู้ไปเลยพี่น้อง เก็บตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวก็ไปเก็บทางพุ้นเมือบ้านนะครับ <laughs> ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง หมานหมานหมาน เป็นจั่งใด เก็บเมือบ้านโลด <laughs> นี่ครับ ตะเว็นกะคล้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิได้เก็บมองตัวนี้นะครับ เมือบ้าน เอาไปปลดอยู่บ้านโลด ไปปลดอยู่บ้าน นี่ครับ ใส่เป็นใด ติดบ่ <laughs> นี่พี่น้องมีอยู่ครับนี่ ส่วนมากก็เป็นปลาเข็งครับ ช่วงนี้ปลาเข็งเพิ่นแล่น นี่ได้หลายตัวอยู่ครับ เดี๋ยวเฮาก็สิเก็บเอาไปปลดอยู่บ้าน เก็บตัวนี้แล้วก็สิไปกู้ทางพุ้นนำพี่น้อง ที่เฮาใส่ไว้ทีแรกพุ้นครับ เอาไปปลดอยู่บ้าน นี่ล่ะครับ หาอยู่หากิน ตามวิถีบ้านๆ พี่น้องนี่ หม่องนี้นะครับ บ้านหนองลุมพุก ตำบลเวียงชัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ในรอบ 20 กว่าปีพี่น้องนี่ น้ำเพิ่งท่วมเข้ามานะครับ คักขนาด <laughs> แต่ว่าโคกหนองนาของเฮานี่ก็ ข้าวจมน้ำไปเรียบร้อยพี่น้อง เหลือแต่ว่าจักมื้อใดดอกเพิ่นสิล้นออกมานะครับ
ใช่
มองว่างๆ เขาบ่มีแหม
มันขี้เหงื่อหลายโพดลุงหม่องนี่
พุ้นครับ ทางพุ้นก็เอิ้นถามกัน <laughs> หม่องนี้ก็สิหญ้า มีหญ้า มีใบไม้นะครับ ฮกจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิเก็บกู้เมือบ้านเลยนะครับ เก็บหม่องนี้แล้วก็ไปเอาดางตัวพุ้นนะครับ ไปพี่น้อง ย่าวพี่น้อง ย่าว นี่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ได้กู้ข่ายมาแล้วนะครับ เอามาเก็บอยู่บ้านพี่น้องนี่ <laughs> โอ้ คักอีหลีพี่น้องพุ้นน่ะ ได้หลายบักอย่างคักนะครับ มีแต่ปลาเข็งครับ ช่วงนี้ปลาเข็งติดหลาย <laughs> นี่ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเฮาก็สิเลือกเอาพี่น้อง ตัวใดเป็นเฮาก็สิเอาไปปล่อยลงโคกหนองนานะครับ ตอนนี้น้ำเพิ่นก็เริ่มขึ้นซุมื้อเอาโลดพี่น้อง จักมื้อใดเพิ่นสิล้นออกไปว่านั่น แต่ว่าเฮาก็สิหาโตเป็นนะครับ เอาไปปล่อย นี่พี่น้อง <laughs> ครับ ปลาเข็ง ปลาเข็งหลายคัก น้ำก็หลายพี่น้อง นี่สระหลังบ้านเฮานี่ก็เต็มแล้วครับพุ้น เลยตะพักมาล่ะครับ ตั้งแต่ขุดสระมานี่ครับ เข้าปีที่ 2 พี่น้องนี่ ก็มีครั้งนี้ล่ะครับ ที่น้ำเพิ่นหลายคักอีหลี ปีหน้านี่ผ่านแล้งได้สบายเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ปลดยากเนี่ย <laughs> ตัวน้อยพี่น้อง ตัวน้อย มีตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันไปนะครับ เพราะว่าข่ายเฮาเอาไปใส่นี่เป็นข่าย 3 เซนนะครับ พุ้น ตัวพุ้นก็ใหญ่ นี่ครับ ตัวใดเป็นเฮาก็สิเลือกเอาไปปล่อยพุ้นละลงนาพี่น้อง ม่วนครับม่วน หาอยู่หากิน บรรยากาศบ้านๆ โอ้ยพี่น้อง คึดฮอดสมัยแต่กี้นะครับ <laughs> ปีหน้าก็คันฝนดีแบบนี้อีกนะครับ คือสิคักพี่น้อง พุ้น ตัวใหญ่ก็มีนะครับ ตัวใหญ่ก็มี เดี๋ยวเฮาก็สิแหวะตากไว้พี่น้อง แผ่ออกแล้วก็ตากแห้งนะครับ ก็เป็นการถนอมอาหาร นี่ครับ ตอนนี้ก็เก็บปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาปล่อยปลานะครับ นี่ <laughs> นะครับ ตัวใดเป็นเฮาก็เลือกไว้พี่น้อง เอามาปล่อยลงนานี่ จักเพิ่นสิอยู่บ่อยู่ดอก เลี้ยงไว้ให้ออกแม่แพร่ลูกอยู่นี่ล่ะครับ โคกหนองนาสวนศิลป์เฮาหม่องนี้ก็บ่ทันได้ล้นพี่น้องนี่ เหลืออีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ให้เพิ่นอยู่ในนี่ก่อน นี่ครับ เอาปลามาปล่อย <laughs> เทเลย นี่พี่น้องปลาเข็ง แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับ ก็ปล่อยไว้เป็นถังแล้วพี่น้อง เป็นคุถังเลยนะครับ ที่เฮาตงได้นะครับ ได้ยามใดเฮาก็เอามาปล่อยไว้เรื่อยๆ พี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศโคกหนองนาสวนศิลป์ยามแลงนะครับ ข้าวก็ตายเหมิดพี่น้องเอ้ย พุ้น เปื่อยเหมิดแล้ว เป็นอาหารปลา อ่ะ บ่เป็นหยังนะครับ ถือว่าได้น้ำพี่น้อง ยาวๆ กันไปนะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าลุงจักรสิไปย่าวหม่องใดกะฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นแรงใจนะครับ สำหรับคลิปนี้กะขอจบรายการเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ